นะคะแป้งว่าเป็นเกมที่บีบหัวใจนะคะทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งอินโดนีเซียนะคะแป้งเชื่อว่าทุกคนอึดอัดแล้วแน่นอนนะคะเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วก็อินโดนีเซียเป็นทีมที่ ต้องยอมรับว่าเป็นทีมที่เก่งมากนะคะแล้วก็มีผู้เล่นจากต่างประเทศมาร่วมหลายคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์หกนะคะเบอร์สิบเบอร์สิบห้าแล้วก็ สำหรับแป้งแล้วแป้งคุยกับมาโน่มาโน่ก็บอกว่าจริงๆแล้วการเจออินโดนีเซียเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ ยากมากเพราะเขาเก็บตัวกันมานานแล้วก็เล่นกันมานานนะคะก็เกมวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ ผู้ผู้ชมเต็มสนามใช่ไหมคะจะเห็นว่าแฟนบอลชาวไทยหลายคนเข้ามาในสนามไม่ได้นะคะแล้วก็เป็นเกมที่อึดอัดมากจนกระทั่งต้องมีการต่อเวลานะคะแล้วก็ ต่อเวลามันก็เป็นช่วงทรมานใจก็ยัง ดีที่วีรเทพป้องกัน ประตูนั้นก็ถือว่าเป็นประตูทองของคนไทยอย่างแท้จริงนะคะแล้วก็เรื่องราวมากมายดราม่ามากมายที่เกิดขึ้นในสนามนะคะก็อยากจะให้มันจบตรงนั้นนะคะเพราะว่าก็ไม่มีใครตั้งใจนะน้องมีเดียมที่โดนใบแดงเองก็ร้องไห้เสียใจนะคะ แต่ก็เป็นบทเรียนนะคะว่าทุกคนเองก็เมื่ออยู่ในสนามแบบนี้นะคะก็ต้องสงบสติอารมณ์ให้ได้มากที่สุดนะคะวันนี้เราก็ได้ใบเหลืองไปสองคนคือโจนาธานกับชาพิพัฒน์แล้วก็ มาโน่ก็ได้ใบเหลืองนะคะคือ เกมมันมันค่อนข้างจะดุเดือดเพราะทุกคนก็ต้องการจะเข้าไปชิงนะคะซึ่งเดี๋ยวก็จะทราบนะคะว่าเราจะได้ชิงกับใครระหว่างเวียดนามกับอินโดนีเซียที่จะเตะกันในตอนทุ่มหนึ่งนะคะก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณนะคะแฟนบอลชาวไทยทุกท่านนะคะที่ส่งแฟนบอลที่อยู่ที่สนามนี้แล้วก็แฟนบอลที่เข้ามาไม่ได้และแฟนบอลจากเมืองไทยผู้เล่นผู้สอนทั้งหมดนะคะแล้วก็ยังมีผู้ใหญ่มาดูเกมนี้มากมายนะคะนำโดยท่านรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านพิพัฒน์นะคะแล้วเมื่อกี้ท่านก็ได้กล่าวกับแป้งนะคะว่าท่านประทับใจกับกับกับเกมนี้มากท่านได้มอบเงินหนึ่งล้านบาทให้น้องๆนี่น้องยังไม่รู้เลยนะพูดออกสื่อไปก่อนนะคะท่านได้รับไปกับแป้งบอกว่าถึงจริงเหรอบอกไม่ค่ะมอบสำหรับเกมนี้โดยเฉพาะนะท่านประทับใจนะคะท่านคุณธนาเองก็มาท่านทูตเอกอัครราชทูตนะคะท่านทูตนิกรก็มานะก็ผู้ใหญ่ใจดีหลายคนก็มาก็เกมวันนี้ก็เช่นเดิมนะคะก็มี ผู้ใหญ่ในวงการฟุตบอลก็เช่นเดิมนะคะโทรมาให้กำลังใจนะคะคุณเนวินคุณรวิแล้วก็วันนี้ก็คุณประวินคุณประวินบีจีก็โทรมาให้กำลังใจนะคะก็ขอขอบคุณจากใจแล้วก็ อาจจะ นิดนึงนะคะหวาดเสียวไปหน่อยแต่เราก็ทำได้เข้าไปตอนนี้ก็การันตีเหรียญเงินแต่ว่าแน่นอนนะคะเราต้องการเหรียญทองนะคะก็เป็นอะไรที่ยากนะคะแต่ก็ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดนะคะเจอกันที่ฮานอยนะคะ การประเทศสนามไหนนะคะ
มีดีครับ มีดิ่งครับ
บีหนึ่งนี่จุกี่คนคะ
สี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นคนได้แปลว่ามาประมาณแปดหมื่นอะตอนนี้อยู่ข้างนอกอีกเยอะเลยใช่ไหมคะ ค่ะแล้วก็ อาการแป้งก็ดีนะคะวันนี้ก็ทุกอย่างก็ดีมากนะคะ
ตั้งเกมเหลือสุดท้ายแล้วครับ
อะไรคะ
กับเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วต้องให้ได้แล้วครับ หลังจากนี้อยากจะ เจอใครก็ได้ หรือว่ามีในใจเป็นพิเศษไหมครับหรือว่าไง
ลึกๆก็อยากเจอเจ้าภาพนะ ชอบอ่ะเออ
Uh, between uh,
I, I want to uh, meet with uh, actually uh,
uh, between uh, Malaysia and uh, Vietnam, what team do you want to meet in final?
Of course I love both teams, but I want to meet with Vietnam as you are a host.
Wow.
Yes.
In your team, do you have any plan for final?
For what?
Uh, for final, for final, the plan, a plan.
Not yet.
<laughs> Yes.
So many many players got the yellow card. แล้วสุดท้ายไม่เอาธงเชิญเข้าไปไปเคลียร์เหตุการณ์ในสนามนะคะขอบคุณขอบคุณผู้สื่อข่าวกีฬานะคะ ที่หลายท่านนั่งรถมาจากฮานอยนะคะ ก็เป็นเกมที่ดุเดือดแล้วก็เป็นเกมที่จดจำในประวัติศาสตร์ครั้งนี้ก็ดีใจนะคะที่ในที่สุดนะคะฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ ซึ่งเราก็มีเวลาเตรียมทีมน้อยมากไม่มีเลยนะคะ สามารถเข้าไปถึงการชิงแชมป์เหรียญทองได้ขอกำลังใจจากผู้เล่นทุกท่านจากแฟนบอลชาวไทยนะคะ ซึ่งแป้งพูดเสมอนะคะว่าเสียงเชียร์จากประเทศไทย ดังถึงไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนดังมาถึงพวกเราเสมอนะคะขอขอบคุณจากใจค่ะกราบค่ะ